ค่ะเอารอบนี้ฟังลำนิทานเป็นของหวานตอนผู้เฒ่าซะก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเพิ่นว่านิทมนิทานมีหลายอันหลายอย่างวรรณคดีทางโลกวรรณคดีทางธรรมกาดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอรพินใจเดียวจำปาสีตนสีทนมโนลาคูลู่นั่งอวบผาแดงนั่งไอตอนนี้เอานิทานวรรณคดีทางธรรมเอาตอนใดเอาตอนพระพุทธเจ้าของเฮานี่สิไปตรัสรู้อยู่หม่องใดเอาฟังต่อกันละกันสียาวๆจากหมอแคนอุ้มวิมลรัตน์ค่ะ เอาละฮะนี่บาดนี้แล้วก็คนฟังเอ๋ยก็เปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบแล้วมาคือพี่และน้องพี่และน้องมาลำเคงเซ็งดีพี่และน้องมาลำเคงเซ็งดีนะก็พี่ทั้งละมานำปันตีของคนในคนละมักแนวไรมักแบบก็กระเดอแม่นซองหน้าละปุลาพยายามลำเดอแม่แบบนำลนตอนลนตอนละตอนละทำเตตามหรือสิมักเดอแม่นแบบนำมักแบบนำมาตนลีซีไหลมักแบบนำมาตนลีซีไหลมาบ่ได้คนฟังสั่งก็ยังได้มักลำไว้เลยสิมักลำสามักลำไว้เลยสิมักลำสามาอยู่รีลำมาแต่หน่อยจนใหญ่ลำมาแต่หน่อยจนใหญ่มาไรละก็ไรลำสั่งทางดังมาแต่หมอเด้อละแม่นลำยังหมอลำยังหมอแค้นเป่าลายเซหมอลำยังหมอแค้นเป่าลายเซสิพันดงพันนอกกะแบบเปลี่ยนดีได้คนในคนมักได้ลำอะไรลำลำได้ก็มีก่อนเจ้าเลงาลำได้มีก่อนเจ้าเลงมาลำเลงขึ้นหน้าหมอแค้นเลงขึ้นหน้าหมอแค้นเลงขึ้นหน้าขึ้นหน้าพอปานมาแข่งขัน เอาละนี่บาดนี้แล้วภาษาเรื่องเขาปางก็บ่โครมพ่อเด้อแม่ละแต่อาล้นขึ้นสวยมามือไม้นวลเอ่ยอายเอ่ยพระองค์นั้นละก็ไปบวชสั่งอยู่ริมนำฟังนาทีตัดเมาลีประกันกาบรรพชาสปนวดบวชตนเองโดยหีภิกขุอุปสัมละปตากบจาดังนานวางนั้นพระองค์เจ้าแต่ผู้เดียวโดยเด้อแม่ละบ่มีเกี่ยวของมองมนทนหลุดสะเด็ดหนีขันไปทางแควนมากดประสะแบ่งยังลำโลกลือทำกับทำแนวไรอสิพาเราผลเกเรสั่งต่างเทียงโมโอนเอียกะเป็นโยกใหญ่โยกใหญ่ไหลแต่อย่างเดียวสะแบงเที่ยวเด้อแม่นสอกคนสิประสาทศึกษาไปละอยู่น้ำสำนักพระราดาบทตุตกาลาดาบทได้ภาษามากดสูตรเลียนเตียนเกียงสำเร็จเพียงหน้าแม่นตึงกันสมาบาจันแปดพระองค์นั้นละกะเพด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 เบิ้งแล้วกะเพดเบิ้งแล้วบ่พ่อพ้นกิเลสมารไล่ยำลาจากทานสำนักทานทั้งสองพระองค์มองน้อแม่นเล่นบ่พอสิหลุดพ้นเลยเอาตัวเสด็จดันสันจะไปทางไม่จะเลิกไปตามน้ำท่านแม่น้ำสถานกวงกวงอโน ที่นั่นเป็นเดอเมนบอนเกียงเพียงลักเสมอสมซื้อตำบลเล่าอุเวลาเสนานิคมมันอุดมสมเมียงมอสมบูรณ์หลักและก็โคจรบิณฑบาตพร้อมประกาศประทับโยงวันแรงเสาพำเพียรพระองค์ทรงเดอเมนทุกยันเพียรพำจำสิปปานาสมาธิสุดเลียนแรงเสาอยู่ต่อมาผู้ประจับขี้เจ้าติดตะกะนำต่อนวลเลยอายเอ่ยพ่อว่าแต่หูเขาก็พระองค์เจ้าบวชทรงมาพระองค์บวชแล้วลูกเขาก็เลยตามพอเป็นตามไข่ท่าพญากรลักษณะแต่พระองค์ยังน้อยกะเลยลอยน้ำกวนใส่ตั้มน้ำทานหวังเพิงลมสมพานบารมีแก่กาแรงเศร้าอยู่ละสาในเสนาในคมหันนำกันพร้อมพำอาศัยทำทุกกาให้หลุดพ้นทุกครั้งครั้งนั้นองค์เด้อเมนท่านเจ้าเขาทุกทรมานทำทุกกากิริยาใส่ความเพียรหลายประการเพื่อกุศลนแรงกา ลาวาละแหลกกดพระทน ตันพระทนพระชิวหะไว้ให้เนียนบ่ให้ใจ ให้ลมลวง บ่ให้ลมเล่นลวงเกิดมาไรว่าสวงใจ ลมทรงขึ้นบ่ได้ตามช่องธรรมดาใส่พระชิวหะอัดกะลัดลมนอตันติงนางบ่ติงนอกดเน่นสติตรงนอทรงเทียง บ่อ่อนเอียงโยกใหญ่ตายแล้วก็สร้างตามพระเศรษฐดังน้ำจากไข่เหงือนอเรือตายโดยบ่ย่อมให้ใจถ้าบ่เห็นนอทำแจง ลาวาละสองทรงเปลี่ยนแปลงวิธีนี้บ่ให้ใจ พอลม ปอนลมบ่อัศวะตอนขึ้นมาได้ว่าสวงใจลมทรงขึ้นบ่ได้ตามช่องปนาชิกตามประสงค์จงใจดอกปวดหัวนอตัวร้อนลาเผาทนทรงกันนะตันพระกันนอไหลทา ลายางคนเฮาธรรมดา โอดไปลงนอเบิ่งแม่ บ่เอละมอง แม่นนาบนเผา บ่เอละมอง แม่นลาบนเผา บ่เด้อยายโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย นะโอ้ยละนาม บ้าแม่ใหญ่เบ้ากะเบ้าทนอละบ่แม่นเสือสาเจ้าผู้วิเศษสูงศักดิ์หยังกะคงมีหวังได้พบยมพี่บันแน่พระองค์แน่แรงแล้วบ่ทำผลไรประโยชน์โปรดจะทำอย่างนั้นเลยอันปิ่นว่าเปลี่ยนไปว่าละสามนั้นใส่เสวยพลกะยานนานนันทีปีละคำกะบ่ฉันนอพ่อคัง โจรเนื้อหนังมังสังแห่งบ่มีแห้งนอเหลืองลาเดินไปมากะบ่ได้ไว้เสสายว่าไปขัวลูกบางตัวกะบ่ได้จนสิเปื่อยแขนขาอะโลมาลุมคนกะลน ลงนอเป็นมองพาชวีนอมองเศร้ากะโลคนจนว่าเนา ชนทั้งหลายตำนี้ว่าพระองค์นอเจ้ากายเศร้าเก่าพระกายละทรมานทุกหายแสนเวทนาหนักข้อที่หนึ่งได้ยินว่าพระอินทร์เอาพินมารีดให้ฟังนอสามเส้นละฉันบ่เห็นดอกตอนนี้สิมีจริงหรือว่าบ่ ในพุทธประวัติก้าวเฉพาะย่อย่อโอ้ยคนเท่าหากซอหูฉันบ่เห็นบ่รู้ดูอาจจะเป็นจริงพาอิลิงเลี้ยงยานได้ซองลงนอเจ้า ละทรมานนอไก่เศร้า เกินคนก็เลยดวน ใส่หนึ่งดังมวนมวนใส่หนึ่งดังติ่งติ่งโอ้ยเล่งใส่ใส่พะวงใส่หนึ่งดังตรงตรงโต ตองกระดังตรงใส่หนึ่งดังตองตองละต้อยตองกระดังตอง ละขั้นแม่นห้องห้องไห้ยันลายกะบ่มวนเข่งประมาณเกินควรอาจจะขาดว่ากะได้เลยให้จอยว่าแบบนี้พระองค์ฟังเช่นนี้นิรมิตกับหูเลยพิจารณาดูกะลำแลนอไปได้กะเลยไล่ลาเลือนมาทำเพี้ยนว่าคือ เก่า เลยสมัยนอเขาน้ำ ไว้ตามแท้ แม่นลาดังเดิมไว้ตามแท้ แม่นนาดังเดิมมาเด้อยายโอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ย นะโอ้ยละนาง เอายาวล่ะหมอแค้นบัดนี้ เอาละฮะนี่เริ่มจากหันพวกหมูปัจจบากพ่อรู้จักว่าพระองค์ใครเพี้ยนโลกพยามาตามปูนเลยเอาตัวสเด็จดานสันจะไปลิวลีเบ็ดใส่ปลาอีสีปตามาเรือกะตายาวันเนี่ยสงัดเงียบเงียบบลิงพ่อต่อพระองค์ตูละว่าพระนอเจ้าสันโดดโลโพปรึกษาโศกันที่กะเล่าหนีทั้งหาเบ็ดเด้อพ่อเบ็ดเด้อแม่ใส่เมืองละพระลานสีกวงสีกวงเมืองหลวงโดยด่วนสีกวงเมืองหลวงโดยด่วนเบิดตะวันคบหาบ่ป่าเจ้าห่างเหิน อาเต้ยหาหมองน้องปงจังหวะไว้บัดนี้ล่ะ โอ้ยจังสันจังสันละพี่ใจเอ้ยจังมาละพี่ใจเอ้ยเบิดตะลำอังสันละบานลงเลยมาเตยทั้งลองลงเลยละมาเตยทั้งลองทั้งลองของลองแล้วมาลำมาเตยเข้าใส่กันจังว่าการลำเตยการลำเตยลำไปโดนหมอลำกะเมยลำไปโดนละหมอแคนกะเมยลำไปโดนละคนฟังกะเมยเฮามาเตยพม่ามาจากว่าแม่นใส่กันคำพูดผู้ชายช่างหวานคำพูดผู้ชายช่างหวานหญิงทรมานมามากแล้วใส่คำหวานไรเนี่ยจะพูดช่างแจ๋วเสียจริงหลอกลวงผู้หญิงจะพูดไม่จริงนั้นนอนละมือโลกผู้หญิงนั้นเพื่อเลิกคิดอยู่เสมอว่าคนจริงจังคิดอยู่เสมอกะว่าคนจริงจังฉันฟังด้วยความจริงใจ ฉันฟังด้วยความจริงใจโอ้พ่อปะไหลช่างเลินหนักหนาคารมผู้จละมัญญาคารมผู้จละมัญญาพ่อสาลิกาอย่ามาวิ่งวอนสาลิกาอย่ามาวิ่งวอนพี่อย่าวอนมาเบาโอมอย่าวอนมาเบาโอบ่เอาละคำบ่บ่เกี่ยวบ่เอาละคำบ่บ่เกี่ยวคำผู้ใส่ปากมาละก้อนเปรี้ยวก็ละเปรี้ยวก็ละเปรี้ยวก้อนเปรี้ยวก็ละเปรี้ยวก็ละเปรี้ยวก้อนเปรี้ยวใจสมมาดังมาแดงโซไทยในกะคนไทยนี่นาไทยในละคนไทยนี่นาดิฉันขอลาไปแล้วดิฉันขอลานะไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะไปแล้ว